สามเคล็ดลับกินอย่างไรให้ผิวดี หน้าไม่แก่ ใกล้วันหยุดยาวนะคะ วันนี้เราจะเอาหัวข้อการกินเนี่ยมาฝากกัน เพราะว่าวันหยุดยาวเลี่ยงไม่ได้กับสายปาร์ตี้ มีปาร์ตี้ มีกินเลี้ยงกลับบ้านนะคะ ก็จะมีการสังสรรค์กินกัน หรือว่าในเรื่องของพฤติกรรมการกินที่เราเปลี่ยนไปจากทุกๆวันที่เรากินเนี่ยส่งผลแน่นอนกับเรื่องของผิวนะคะ ใครไม่อยากแก่ไม่อยากมีปัญหาเรื่องของสิวฝ้าแล้วก็เรื่องของผิวที่มันเปลี่ยนไปตรงนี้เราต้องเตรียมเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาผิวนะคะ ข้อแรกเลยคือเรื่องของน้ำตาลและความหวาน ถ้าเราลดได้งดได้ยิ่งดีนะคะ เพราะเนื่องจากว่าในช่วงที่เรามีการกินเลี้ยง ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยก็ติดน้ำอัดลม เพราะว่ากินอาหารเยอะแยะมากมาย ก็เสิร์ฟมาพร้อมน้ำอัดลม น้ำที่มีความหวาน พวกนี้ทำให้ผิวเราเสีย ทำให้ขาดคอลลาเจนด้วย ทำให้เราหน้าแก่เร็ว รวมไปถึงคนที่มีปัญหาผิวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเป็นสิวก็จะเห็นชัดเด่นขึ้นมานะคะ เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะในกลุ่มพวกนี้นอกเหนือจากน้ำอัดลมนะคะ ชานมไข่มุก หรือว่าจะเป็นชากาแฟนะคะ ที่หวานๆก็ควรเลี่ยงด้วย แล้วก็อาหารที่มีความหวานเช่นขนมหวานนะคะ หรือว่าเบเกอรี่ก็ควรเลี่ยงค่ะ สำหรับผลไม้หลายคนก็ถามเข้ามาเพราะหน้านี้ฤดูกาลนี้ผลไม้ออกมาเต็มเลย ถามว่าผลไม้หวานๆกินแล้วส่งผลกับผิวไหมผลไม้หวานนะคะ อยากให้เลี่ยงเช่นกัน เพราะปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงค่ะ สิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือผลไม้หวานเช่นมะม่วงสุก ทุเรียนนะคะ หน้านี้ทุเรียนเลย บางคนถามแล้วถ้ามีรสเปรี้ยวล่ะ อย่างเช่นสับปะรดนะคะ อันต้องบอกเลยว่ามันก็แฝงไปด้วยน้ำตาลที่ค่อนข้างจะสูงมากๆ สิ่งที่ควรจะกินในสับปะรดนะคะ ก็คือแกนตรงกลาง เพราะแกนกลางตรงนี้มีไฟเบอร์สูง แต่ว่าเนื้อมันเต็มไปด้วยน้ำตาลค่ะ ควรเลี่ยงนะคะ สำหรับเกดเองวัยรุ่นเคยกินเคยติดของหวาน หรือว่าเคยกินผลไม้หวานๆ เราก็จะเห็นเลยผิวเราก็จะเสียง่ายขึ้นด้วยพอเราเนี่ยลดน้อยลงหรือว่าหยุดกินนะคะ ผิวเราก็จะดูแลได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้อาหารเวลาของมื้ออาหารเนี่ยมันสำคัญไหม สำคัญนะคะ หลายคนที่นอนตื่นสายจะข้ามมื้อเช้าไป แล้วไปกินหนักเอามื้อเที่ยงมื้อเย็น ส่งผลแน่นอนทำให้ผิวของคุณเนี่ยเปลี่ยนอักเสบขึ้น แล้วก็ดูแก่เร็วสิ่งที่เราควรทานคือเวลาเช้าค่ะ เช้านี่สำคัญมากๆ เพราะว่าตอนตื่นเช้าขึ้นมา ร่างกายเราต้องการอาหารนะคะ ต้องการเรื่องของโปรตีน เราจะกินเป็นไข่ก็ได้ เนื้อปลาก็ได้ เพราะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือว่าร่างกายเราที่ผ่านมาทั้งคืนเลยที่เราไม่ได้ทานอาหาร จะทำให้เมตาบอลิซึมหรือว่าระบบเผาผลาญเราดีขึ้นด้วยคนที่ไปเข้าใจนะคะว่าเราลดน้ำหนัก นอนตื่นสายๆ แล้วก็กินเหลือแค่สองมื้อเอง มื้อเที่ยงมื้อเย็นก็ได้นี่ แต่ระบบแบบนี้จะไม่ดีนะคะ ทำให้ท้องเรารับภาระหนักด้วย ยิ่งเป็นมื้อเย็นเราควรทานน้อยมาก หรือ งดเรื่องของแป้งแล้วก็น้ำตาลในมื้อเย็นด้วย ถ้ามื้อเย็นนะคะ หลายคนถามมาแล้วผลไม้ล่ะ ก็เช่นกันค่ะ เลี่ยงผลไม้หวานนะคะ ทานเป็นผลไม้ที่รสไม่หวาน เช่นแก้วมังกร หรือว่าจะเป็นฝรั่งก็ได้ แอปเปิลก็ได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ให้เลี่ยงอาหารที่มีสารอนุมูลอิสระสูงๆ เช่นอาหารทอดที่มีใช้น้ำมันนะคะ ความร้อนสูง แอลกอฮอล์ พวกนี้จะทำให้ผิวเสียด้วย แก่เร็ว เกิดสิวเกิดฝ้าได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่เตรียมตัววันหยุดนี้นะคะ ก็แนะนำนิดนึงระหว่างเดินทางส่วนมากเราจะขาดในเรื่องของน้ำดื่ม อย่างเกดเองเวลานั่งรถนานๆก็กลัวว่าหาห้องน้ำไม่เจอนะคะ หรือว่าหาห้องน้ำยากก็จะไม่ค่อยดื่มน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นเห็นเลยชัดๆเลย ผิวแห้งแบบรวดเร็วไวมาก ต้องบอกว่าน้ำดื่มสำคัญ ดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร จิบดื่มตลอดวัน ถ้าเป็นช่วงเดินทางนะคะ ก็พยายามจิบเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะตลอดวัน เพื่อไม่ให้ผิวแห้งเกินไปค่ะ และส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำ สิวริ้วรอย แนะนำนะคะ ชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่มีด้วยกัน สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนนะคะ เริ่มจากตัวแรกตัวนี้ช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิว แล้วก็ทำให้ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมน้ำให้ผิวกักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ออกแดดเนี่ยเราแสบแดงแสบกล้านตัวนี้ช่วยได้ด้วยค่ะ ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด แล้วก็สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY นะคะ ทักเข้ามาได้ค่ะ